ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนจากรุ่นสู่รุ่น ได้อาศัยอย่างร่มเย็นใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ได้รับโอกาสในการทำกิจการค้าได้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์จึงได้รับการเทิดทูนเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม พร้อมแสดงออกถึงความจงรักภักดี ร่วมกันพัฒนาชาติไทย ดูแลสังคมไทยตามรอยพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดอย่างมั่นคงค่ะ
หนึ่งภาพล้านความรู้สึกล้านความหมาย อย่างความปลื้มปิติมาสู่ชาวไทยเชื้อสายจีน ในย่านเยาวราชเป็นอย่างมาก ด้วยชาวไทยเชื้อสายจีน ต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติใต้ร่มพระบารมีสดุดีมหาจักรีวงศ์และทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยเชื้อสายจีน ที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ตลอดสองข้างทาง ณ ถนนเยาวราช ถนนราชวงศ์ ถนนเจริญกรุง และถนนมิตรภาพไทยจีน เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ยังคงแจ่มชัดอยู่ในหัวใจปวงประสบกนิกร และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 จึงนับเป็นช่วงเวลาอันเป็นมหามงคลยิ่ง ที่ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนได้ร่วมถ่ายทอด 1 ล้านความรู้สึก 1,000 ความคิด 100 ความทรงจำ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่สถาบันพระมหากษัตริย์ใต้ร่มพระบารมีมหาจักรีวงศ์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานโอกาสได้อาศัยบนผืนแผ่นดินไทยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
พวกเราเนี่ยตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ บรรพบุรุษจากแผ่นดินใหญ่มาก็ลำบากแต่ว่าได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระองค์ท่านทุกยุคทุกสมัย ก็จะสั่งเป็นท่อนๆมา ว่าให้จงรักภักดีต่อ พระมหากษัตริย์ ทุกพระองค์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองไทยจีนนั้นไม่ใช่อื่นไกลนะครับ เปรียบเหมือนพี่น้องกันซึ่งได้พึ่งพากันมานับเกือบพันปีมาแล้ว
จากหลักฐานประวัติศาสตร์ไทยและจีนมีความผูกพันกันมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่โบราณกาล ชาวจีนจำนวนมากได้อพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารตั้งรกรากถิ่นฐานประกอบอาชีพติดต่อค้าขายกันจนเกิดเป็นชุมชนชาวจีนมากมายด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยทำให้คนจีนที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยต่างมีความรักความสามัคคีร่มเย็นเป็นสุขภายใต้พระบรมโพธิสมภารตลอดมา
สมาคมเนี่ยบัญญัติไว้เลยว่าเราจะเทิดทูนต่อองค์พระจักรีทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็จะสอนลูกหลานให้ประกอบคุณงามความดีตลอดไปนะครับเทิดทุกพระองค์ไว้เหนือหัวเหนือเกล้า ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็ได้ พึ่งพระบรมโพธิสมภาร เหนืออื่นสิ่งใดในโลกนี้ไม่มีนะครับและท่านก็ ดลบันดาลให้ประชาชนและก็ ทุกๆคนเนี่ยร่วมมีความรักความสามัคคี
ภาพแห่งความประทับใจนั่นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระเกษมสำราญพระพักตร์แจ่มใสทรงแย้มพระสรวลและทรงโบกพระหัตถ์ทักทายพระสกนิกรทั้งสองข้างทางอย่างไม่ทรงถือพระองค์ เมื่อทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินผ่านพระสกนิกรต่างพนมมือแสดงความเคารพ บางคนก้มลงกราบแนบพื้น ทุกคนต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ธงชาติไทยธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสทปลิวไสวไปทั่วท้องถนนย่านเยาวราช ซึ่งไม่มีรั้วกั้นไม่มีแผงกั้นระหว่างพระองค์กับประสบกนิกรตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นความใกล้ชิดที่สุดระหว่างพระมหากษัตริย์พระราชินีและปวงชนชาวไทย ซึ่งเป็นความจงรักและภักดีอย่างหาที่สุดมิได้
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
จึงไม่เพียงเป็นความโชคดีของปวงชนชาวไทยที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย แต่นั่นคือชุมชนชาวต่างชาติได้มีความสุขร่มเย็นใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของสถาบันพระมหากษัตริย์นำไปสู่พลังแห่งความจงรักภักดี ความรู้รักสามัคคี ซื่อสัตย์สุจริตในการประกอบกิจการค้าในผืนแผ่นดินไทย เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับสังคมไทยและประเทศไทย ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ